สวัสดีค่ะ วันนี้ครูชุติมาพรจะพาเพื่อนๆมาชมนะคะ
เขามาดูปลานั่นอีกแล้ว
หนังนะคะ ซึ่งหาดูได้ยากมากนะคะ เดี๋ยวเชิญชมตามครูชุมาเลยนะคะ ครูชุจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาในสิ่งที่แปลกใหม่ใช่ไหมคะ วันนี้ครูชูก็จะพานะคะ มาชมภาพยนตร์นะคะ ซึ่งหาชมได้ยากมากนะคะ
ท่านพี่
ในขณะนี้นะคะครูชูก็พามานะคะ มาชมอะไรครูชูนะคะ
มันเป็นกับดัก
พามาชมนะคะภาพยนตร์นะคะ
ท่านพี่
พวกมันกลับมาแล้ว
หนังนะคะ
พวกปีศาจที่หวังทำลายปู้อินปลาน่าต้องการ
นะคะ มีร้านขายของด้วยนะคะ
ทำไมกัน
นะคะมีร้านขายของด้วยนะคะ
พวกมันอยากให้ตามรอยเรากลับมายังฐาน ข้าไม่เคยพบคลื่นพลังที่รุนแรงเพียงนี้
มีร้านขายของนะคะ
ปีศาจที่ส่งเจ้าปลามาส่งพลังนี้
นี่นะคะ มีของน่ากินด้วย มีถั่วขายมีไก่ย่างจิรพันธ์นะคะ
พวกเขาจับตำแหน่งของเจ้าปลาได้ ช่างบังเอิญนะ
มีของขาย มีลูกชิ้นด้วยนะคะ โอ้
เครื่องตรวจจับแผ่นดินไหวของเราจับข้าได้
ยของทานนะคะ แล้วก็มีนะคะยำรสแซ่บๆ อร่อยๆด้วยนะคะ สถานที่นะคะ แล้วก็พามาชมภาพยนตร์นะคะ มีหนังกลางแปลงด้วยนะคะ หาชมได้ยากมากเลยนะคะตอนนี้นะคะ
พวกมันกำลังมาอย่างรวดเร็ว
ใช่พวกมันเหรอ
วันนี้ครูชูก็พามาชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ ในการฉายภาพยนตร์นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ นี่นะคะ และเป็นร้านขายของด้วยนะคะ ของชาติพันธุ์ราเวียง หรือชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะ ชาติพันธุ์ราเวียง หรือชุมชนราเวียงแห่งนี้นะคะ วันนี้ครูชุติมาพร ชาแนลนะคะ พามาชมบรรยากาศนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ มาชมภาพยนตร์นะคะ หนัง
เราคิดว่าไฟบนฟากฟ้าเมื่อ 2 วันก่อนอาจจะเกี่ยวพันกับพวกปีศาจ
แล้วก็เรียกว่า หนังกลางแปลงนะคะ นี่นะคะหาชมได้ยากมากเลยนะคะแต่วันนี้ครูชูก็พามาฝากนะคะ
แต่เราไม่คิดว่าพวกมันจะรวดเร็วกว่าเรา เรายังหาตำแหน่งของพวกมันไม่พบ แต่ตอนนี้พวกมันเจอเราแล้ว
ดูนะคะ <laughs> ชมบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ
เรามีเวลา1 ชั่วยามเพื่อย้ายถิ่นฐานที่มั่น
ในภาพยนตร์นะคะ
แล้วพี่ใหญ่
เขาจะออกเดินทางไปลั่วหยางแล้ว
ภาพยนตร์ ในวันนี้นะคะมีข้าวของขายด้วยนะคะ
เราต้องหาวิธีปราบศัตรูที่แข็งแกร่งนี้
นี่นะคะ ร้านค้าก็มีขายนะคะ
แม้ว่าเราจะไปตามพิกัดถีเหมิน
ของขายก็มีนะคะ
และพบอุปกรณ์ตุ้นเจียอันทรงพลัง
แล้วก็มีภาพยนตร์ฉายด้วยนะคะ
แต่เรายังต้องพึ่งพลังอันมหาศาล
วันนี้ครูชูก็พานะคะ
เพื่อให้อุปกรณ์ตุ้นเจียทำงาน
มาฝากนะคะ
ประมุขผู้ล่วงลับของเราจึงสั่งให้น้องรอง
นี่นะคะ นะคะมีหนังภาพยนตร์ขาย
ออกตามหาบุคคลที่ใช่ต่อไป เพื่อค้นหาและเปิดอุปกรณ์ตุ้นเจีย
ฉายนะคะ นี่นะคะครูชูก็พาบรรยากาศมานะคะ
อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีข่าวจากเขา
มารับชม
ดูเหมือนเราพรรคปู้อิน
หนังกลางแปลงนะคะรับชมบรรยากาศนะคะว่า
จะไม่อาจเทียบชั้นเหล่าปีศาจได้ ดังนั้นเราต้องออกตามหายอดนักทำนาย
เขาฉายภาพยนตร์นะคะ อันนี้นะคะ
เจ้าแห่งสตราวุธทั้งปวง
นานๆนะคะ จะได้มาชมนะคะ
ณโรงน้ำชาที่ลั่วหยางเขามีกล่องใบหนึ่ง
หาชมได้ยากมากเลยนะคะ ที่หมู่บ้านหนองขามนะคะที่หมู่บ้านหนองขามนะคะ
ที่จารึกนามของศาสตราวุธนั้นไว้ มันคืออาวุธศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน
ชุมชนระเวียงแห่งนี้นะคะ
ศาสตราทำลายพิภพ
วันนี้ครูชูก็ได้พานะคะ
มันอาจช่วยให้เราต่อกรกับศัตรูของเราได้
มาชมบรรยากาศนะคะ ในการฉายภาพยนตร์นะคะ
เราต้องเก็บรักษาความลับนี้ไว้ ฉะนั้นเราจึงต้องใช้รหัส
หนังนะคะอันนี้นะคะ หาชมได้ยากมากเลยนะคะ จากภาพยนตร์นะคะ หนังภาพยนตร์ในครั้งนี้นะคะครูชูก็พามาฝากเพื่อนๆนะคะ นะคะ หนั กลางแปลงนะคะ
ชวนซานเจียตุ้ยเจี้ยโฉจินกังจือ
ของชุมชนลาวเวียงแห่งนี้นะคะ
มุ่งไปยังเขตตะวันออกเฉียงเหนือ
ของชุมชนราเวียง
เราจะเอาสมบัติของพรรค
แห่หมู่บ้านหนองขามอำเภอกำแพงแสน
ไปเก็บไว้ชั่วคราว ที่ตำแหน่งเถิงเสอและไทอินร่วมกัน
จังหวัดนครปฐมแห่งนี้นะคะ ก็มีภาพยนตร์นะคะ
เชลีเอียนซุนเฟิงเอ๋อ
มาฉายนะคะนี่นะคะ ให้ได้รับชมกันนะคะ เนี่ยมา
ดูแลระบบสื่อสารของเราให้เป็นส่วนตัว
นะคะ
ส่วนพี่หลีโหเหลยเจิ้นจือและข้า เจ้าปลาจะอยู่ที่นี่ เราจะเบี่ยงเบนความสนใจของพวกมัน
หนังกลางแปลงนะคะหนังกลางแปลงนะคะซึ่งหาชม
สุริยันคือเครื่องหมายจันทราคือสัญลักษณ์เมฆก่อให้เกิดลมอัศนีก่อให้เกิดสายฟ้า
ได้ยากมากนะคะ
นี่คือรหัสสำหรับพี่รองสินะ
ถูกต้อง ถ้าเขาพบผู้นำใหม่ของเรา เมื่อพวกเขากลับมาพวกเขาจะรู้ว่าเราอยู่ไหน
หอจิงซื่อ โรงหมอที่ยอดเยี่ยมที่สุดในพิภพ
พิกัดเหนือจือฝูใต้จริงเหมือน นั่นไง
บทที่3ฉีเหมินสอหาต้นเจีย นครฉางอาน
เราที่หอจริงซื่อมีฝีมือยอดเยี่ยมที่สุดในฉางอ่านมีเงินพอแล้วค่อยกลับมาเอาคนต่อไป
หากว่าข้าคำนวณไม่ผิดก็ที่นี่นี่แหละ
สมัครเพื่อสอบเข้าศึกษา
ดูสิขอรับ มีคนตาบอดมาสมัครด้วยอ่ะ
ไหนโอ้แว่นนำสมัยนี่เจ้าบอดมาสอบด้วยล่ะอย่าเสียเวลาเดินดูรอบๆเลยจ่ายมาก่อนเร็วเข้าเงินสำคัญสุด
คนบอดมาสมัครไว้ฮะ
เร็วสิ
อ๋อขอบคุณมากนะมีน้ำใจอ๋อนี่เหรอ
แหมเอา เดี๋ยวเฮ้ยอะไรของเจ้าโอ้นี่จะมองไม่เห็นจริงๆแล้วยังไงจะไหวไหมเนี่ย
อุ้ย ฮะ อ๋อ อ๋อโทษทีขอโทษด้วยไม่ทราบว่าข้าต้องสมัครสอบที่ไหนที่นี่ใช่ไหม
เจ้าคิดอะไรของเจ้า
เออ อ๋อคือข้ามาเพื่อศึกษาวิชาแพทย์
แต่เจ้าบอดอย่างกับข้างคาวแล้วจะเรียนวิชาแพทย์ได้ยังไง
อ๋อใครๆก็พูดแบบนั้นทั้งนั้นนะหาว่าข้าบอดแล้วยังไงลองดูก็ไม่เสียหายนี่จริงไหมล่ะ <laughs> ขอมาลองกันได้
<laughs> ลองอะไรฮะรู้เนื้อหาที่จะสอบอะ
มันก็แค่การสอบเท่านั้นนะจริงไหมล่ะและอีกอย่างข้าคุ้นเคยกับตำราสมุนไพรทฤษฎีสายพันธุ์ของรากและยาทฤษฎีจุดเส้นและชีพจรหลักการแพทย์ภายในของจักรพรรดิเหลืองทฤษฎีต่างๆว่าด้วยความรู้เพิ่มเติมทางการแพทย์ศาสตร์นิพนธ์ต่างๆตำรับยาอันประเมินค่ามิได้ตำรับยาศักดิ์สิทธิ์ยาผีบอกทั้งหลายแหล่
เก่ง
ครอบจักรวาลของไทผิงข้าจำได้หมดขึ้นใจและข้าเพิ่งจบปริญญาจัตวาของกสทพมาฟังจากเสียงข้าก็รู้ว่า
โอ้น่าดู เอางี้ละกันน้องชายเจ้าชื่อว่าอะไร
เฮ้ยพับผ่าสิ นี่เจ้าสำนักเจ้าจะรับนักเรียนตาบอดได้ยังไง ถ้าเจ้าเชื่อเรื่องทั้งหมดที่เขาพูดเจ้าก็ตาบอดเหมือนกับเขานั่นแหละ
โธ่ท่านจารย์ดูชื่อเขาซะก่อนนี่ดูเห็นไหม นี่ไง
จูเก๋อชิง แซ่จูเก๋อเหรอ
ใช่เลยครับทุกคนในฉางอานรู้ดีว่าตระกูลจูเก๋อนั้นเป็นศัตรูคู่แค้นของเราถูกปะ
คลิปนี้นะคะ ครูชูฝากด้วยนะคะ
เป็นที่รู้กันว่าพวกเขาชอบส่งคนมายังโรงหมอเพื่อขโมยวิชาเรา
ฝากมานะคะชมหนังกลางแปลงในวันนี้นะคะ วันนี้ครูชูก็พามานะคะชมหนังกลางแปลงในวันนี้นะคะ
ตอนนี้ในเมื่อเจ้าจูเก๋อคนนี้มาที่นี่เราก็ต้องถ่วงเวลาเขาเอาไว้ถ้าพาเขามานี่ท่านก็คิดหาวิธีจัดการมัน
เป็นยังไงคะบรรยากาศยามค่ำคืนของสถานที่แห่งนี้นะคะ
เป็นไปไม่ได้ พวกนั้นส่งคนตาบอดมาที่นี่ทำไม
โอ้ท่านอาจารย์มันจะถูกส่งมาหรือเปล่าไม่สำคัญเราแค่ต้องให้พวกเขารู้ว่าเราจะผ่าร่างทุกคนที่แซ่จูเก๋อนั่นแหละสำคัญสุด
ก็พามาชมบรรยากาศหนังกลางแปลงนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุติมาพรชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
เบาเบาโอ้ยสงสารคนตาบอดบ้าง
วันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ
เอ้ยการผ่าตัดอะไรโปรดอธิบายด้วยบางทีข้าอาจจะแนะนำได้
หนังกลางแปลงในวัน
นี่พวกที่อยู่
นะ
นี้นะคะยามค่ำคืนในวันนี้นะคะ
ข้างๆเจ้าคือแพทย์อาวุโสผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการปลูกถ่ายแขนขาและอวัยวะ
ดูภาพยนตร์นะคะซึ่งหาชมได้ยากมากเลยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับครูชุติมาพรชาแนลเพื่อเป็น
เราประกอบร่างมนุษย์ขึ้นมาจากอวัยวะของผู้อื่นเพื่อดูว่าผลเป็นยังไง
กำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
นั่นเป็นการทดลองที่ไร้ประโยชน์
บ๊ายบา
ข้าศึกษาเรื่องนั้นมาเยอะจะบอกให้ดูสินี่ข้าได้บันทึกกรณีศึกษาเอาไว้
ย
ในตำรานี่ด้วยนะนี่เห็นไหม
กลับหัวอ่านไม่ออก
เอาก็คนตาบอดเนาะแนะนำกันได้ <laughs> สตรีที่ท่านเห็นตรงนี้ไม่มีเรี่ยวแรงจะผูกไก่ด้วยซ้ำหลังจากที่ข้าผ่าตัดนาง นางไม่เพียงสามารถทำงานบ้านด้วยมือเดียวแต่ยังยกชาย10 คนได้ด้วยอีกมือและดูนี่ยังไม่ใช่คนหนึ่ง
เป็นแค่รูปวาดพิสูจน์อะไรไม่ได้มีตั้งสี่ขายังใช่คนอีกเหรอหลอกต้มเราชัดๆ
และไอ้พวกที่หัวเราะอยู่นี่ดูเหมือนแพทย์อาวุโสอย่างนั้นเหรอ
มันไม่ได้ตาบอดถอดแว่นมันออกมา
ฮะอย่าถอด